สวัสดีค่ะ มาดูเด็กกินข้าวในรถ กินมา ตั้งแต่ที่บ้านนะคะ ขับออกจากบ้าน ตั้งแต่ประมาณ6:10 ตอนนี้ถึงปั๊มน้ำมันแถวโรงเรียนแล้วค่ะ 6:40ข้าวยังไม่หมดเลย บ่นไม่ชอบกินไข่ ใช่ไหม
No, I didn't.
You said.
I didn't. I like eating.
ทุกคนตอนนี้ก็ ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ มาดูเด็กเตรียมตัว กันว่าจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เตรียมอะไรบ้างคะนั่น
Mask. Face mask. We need it to protect from COVID-19.